พุทธังสรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดพิกุลโสคันนะคะ มาปิดทองกันค่ะ
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ
สวัสดีครับ
ครับ
เราอยู่ที่วัด พิกุล
วัดพิกุลโสคัน
ก็ยัง ปิดแผ่นหน้าเหมือนเดิม
ปิดแผ่นหน้าเหมือนเดิมเพราะว่าแผ่นหน้าเนี่ยเผอิญเป็นสีชีวรไงเป็นสีแบบเนี้ยแล้วก็ ชั่วโมงเนี้ย แผ่นทองแพงมาก เราก็พระองค์ท่านใหญ่ก็เลยต้องแบบว่าสลับกันมั้ง
แต่เท่าที่เราคุยกับชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้ พี่ต้องเชิญชวนแล้วว่าวัดพิกุลเนี่ยมีพระนอนองค์ใหญ่
เออใช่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 
ชาวบ้านก็ไม่รู้ชาวบ้านก็ไม่รู้
คือมันใกล้เกลือกินด่างนะเขาว่าคนแถวบ้านเองไม่รู้ นอกจากคนข้างนอกแต่ที่คนข้างนอกก็ยังรู้น้อยอยู่นะเนื่องจากวัดนี้เนี่ยมันค่อนข้างห่างไกลนิดนึงในการเดินทางนะแต่ก็จริงๆไม่ได้ไกลอะไรเลยอะออกจากอยุธยามาพอเลยไอ้ทางแยกนั้นมาก็เลี้ยวเข้ามาทางเนี้ยหรือมาทาง ปทุมธานีก็ได้ปุ๊บเดี๋ยวก็เลี้ยวเข้ามาไปถึงที่นี่ ที่นี่ก็จะมีองค์พระนอนที่เราเห็นได้เห็นองค์ใหญ่มากเลย แล้วก็เนื่องจากห่างเหินการดูแลไปนานมากเพราะว่าดูเหมือน คล้ายๆแบบ วัดคนไม่ค่อยรู้จักคนก็ไม่ค่อยเข้ามาอะไรเงี้ยทั้งๆที่สถานที่อะไรก็ใหญ่โตนะ ก็ขาดการดูแล ก็คนอาจจะเข้ามาแล้วเห็นความชำรุดทรุดโทรมแล้วแบบ เข้ามาแล้วเห็นแล้วแบบ รู้สึก จิตตกอะอยากจะช่วยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยไม่เข้าดีกว่าอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่ามาทำดีกว่าว่าจะได้กลับเข้ามาบูชากันเหมือนเดิม
กำลังสวยแล้วกำลังสวยแล้ว
อะไรเงี้ย สวยแล้วเพราะตอนที่องค์พระไม่สวยเนี่ยชาวพุทธก็เข้าเวลาเราเหมือนกับเข้าโบสถ์อะมีรอยคราบมีรอยอะไรแล้วก็ดูโอ้โหหลวงพ่อมองมากเลย ดูไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้ดีอะไรเงี้ยก็ใจแบบเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็ มานั่งคิดกันหลายฝ่ายว่า น่าจะใช้นาค เข้าไปช่วยมั่งเพราะไม่งั้นเนี่ยทองก็องค์นี้หนักมากนะ ก็ ถ้าจ้างเขาทำนี่มันเป็นหลายสิบล้าน
โอ้ <laughs>
หลายสิบล้าน
อย่าพูดถึงจำนวนพวกช่างถ้าจ้างเลย
โอ้ เป็นหลายสิบล้านเลยอะแต่ว่าเราทำกันได้โดยที่ความศรัทธา แล้วก็มีจริงๆมีกันไม่กี่คนนะแต่เขาก็มากันทุกอาทิตย์มากันทุกอาทิตย์มาทำกันทุกอาทิตย์
ก็เราทยอยปิดทีละส่วนหน่อยนะฮะ
ใช่ทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนก็ใช้ได้อะใช้ได้อะส่วนหนึ่งผมว่า ดีกว่าช่างที่เขาทำกันด้วยซ้ำไปอะเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเวลาใช้ตังค์เนี่ย เขาก็ทำมั่งไม่ทำมั่งดีมั่งไม่ดีบ้างเขาก็ไม่แต่พวกนี้เขาไม่ได้เขาศรัทธาแรง
เราใช้ศรัทธามาทำ
จะมีรอยนิดนึงก็ไม่ได้มันจะต้องไอ้นู่นไอ้นี่นะ
ก่อนทำละกราบแล้วขอเข้ามาแล้วขอเข้ามาอีกกว่าจะขึ้นไปได้
ใช่นั่งสมาธิแล้วอะไรแล้วต้องจิตนิ่งถึงจะได้ทำได้อะไรเงี้ย ก็
เพราะพี่บอกว่างานอย่างเงี้ยเมื่อก่อนสามัญชนไม่มีทาง
ไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยคือเอาง่ายๆดีกว่าถ้าโบสถ์วัดวิหารอย่างเงี้ยสมัยก่อนต้องมีกษัตริย์คือเจ้าขุนขุนนางทั้งหลายอะไรเงี้ยถึงจะเข้ามาทำได้นะ
ได้ทำใช่ไหม
สมัยก่อนนะแล้วกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยต้องดูฤกษ์งามยามมาดีหลายอย่างเนี่ยแต่ตอนหลังก็ไม่มีใครดูทิ้งไปนานอ่ะคนรู้สึกว่า เป็นบางแห่งที่เขาดูแลอยู่ก็โอเคแต่อย่างเงี้ย ไม่ได้ดูแลเลยก็เสียดายก็เสียดาย
เพราะผมได้ข่าวว่าวัดเนี้ยเรารอมาเป็น10 ปี
ใช่
แต่กว่าจะได้ทำ
ใช่
นานมาก
นานมากคือ ถ้าทางวัดไม่อนุญาตนะหรือว่าเราก็ไม่กล้าทำนะ เราก็ไม่กล้าทำนี่ท่านบอกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะโยมช่วยเถอะ ก็ตัดสินใจเข้ามากัน
ครับ ก็ได้แต่สาธุนะใครดูคลิปนี้ก็ต้องสาธุหรืออยากจะมาทำเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้สาธุ ว่าอีกว่ากันอีกทีนึง
นะ
ก็ดูกันอย่างเงี้ยก็ชักชวนซะเลยว่าอยากจะติดต่อเข้ามาร่วมกลุ่มเราอะไรนี่ก็มานะไม่ต้องมาก็ตัวก่อนไม่ต้องเอาตังค์มา มาดูเขาทำแล้วอยากทำก่อน ถ้าเขาคิดว่าอยากทำ
มีศรัทธาก่อน
มีศรัทธาเราอยากได้คนมีศรัทธาไม่อยากได้คนมีตังค์ เพราะคนมีตังค์เอาตังค์มาให้แล้วก็ไปเนี่ยมันแบบยังไงไม่รู้อะเหมือนฝากบุญกัน แล้วไม่อยากฝากบุญใคร มีศรัทธาก่อนแล้วมาร่วมทำนะ คนมีตังค์มากก็ช่วยคนที่ไม่มีตังค์เขาจะได้ทำด้วยไอ้คนมีตังค์ก็ช่วยคนไม่ไอ้คนไม่มีตังค์ก็ช่วยคนมีตังค์ให้ทำให้สำเร็จเนี่ยมันก็จะช่วย แลกเปลี่ยนกัน ก็ไม่มีใครมีหนี้ติดตัวกับบาปติดตัวกับกันคือต่างคนต่างช่วยกัน ก็คือความศรัทธาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะ
เรา
พี่บอกว่าพลังถ้ารวมกันเนี่ยพลังจะใหญ่มาก
ใช่
พลังของคนอาจจะแค่คนร่วมทางก็เยอะมาก
พลังของการ ดูแลพระพุทธศาสนาเนี่ยนะพลังศรัทธาในการที่เนี่ยแรงมากอะไรก็หยุดไม่อยู่นะ
ถ้าร่วมใจกัน
ร่วมใจกันนะแต่เอาไปใช้คนเดียวไม่ได้ มันต้องรวมกลุ่มกัน พอถึงเวลาทำเสร็จก็ถึงมารวมกลุ่มกันนั่งแล้วก็แผ่พลังให้กันว่าใครทำการค้าขายอะไรทำข้าราชการทำอะไรที่ไม่สำเร็จขอให้สำเร็จนะเป็นไข้เจ็บป่วยอยู่ขอให้หายนะเขาก็ได้กันไปเขาก็ ก็เกิดความศรัทธาความเชื่อมั่นเนี่ยแต่เขาก็ไม่เคยไปอวดอ้างพลังในการที่เห็นไหมเขาไม่ไปคุยโอ้โหฉันได้พลังมาเพราะฉันดูเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ยพวกนี้เขาไม่มีนะเขาไม่มีคุยอย่างนั้นเลยก็มีแต่ว่ามาเจอกันพี่น้อง พลังมันมากมาย เวลาใครเจ็บป่วยก็ใส่พลังให้กันให้ไปช่วยว่าโอ้ ท่านช่วยขอเราหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเทวดาที่ดูแล เทพเจ้าเราเทวาเทพยดาทั้งหลายก็จะช่วยมาโมทนาสาธุช่วยดูแลให้อะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไปไหนไกลๆก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ประมาณเนี้ยคิดกันแบบโบราณไม่ได้คิดว่ามีของขลังหรือว่าอะไรไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คิดแต่คิดว่า เราไปไหนอะเทวดาท่านช่วยดูแลคุ้มครอง แล้วคนทำดีคนท่านก็ดูแล
ครับผมสาธุ
ครับสาธุสาธุเนาะ
นี่ครับเรากำลัง อันนี้จะเป็นวันที่2แล้ว ของอาทิตย์นี้ครับจริงๆเราทำมาหลายวันแล้ว ปิดทองทีละส่วนครับปิดทีละส่วน
พุทธังสรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ Sanghang saranang gacchami. Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami.
วันนี้พี่น้องคนร่วมทางครับก็ได้มา ทำการปิดแผ่นหน้าครับ เพิ่มเติมจากคราวที่แล้วเราปิดตรง ข้างบนนี้ครับวันนี้เรามาปิดช่วงข้างล่างครับ ก็ยังเก็บงานไม่เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวเราให้แผ่นหน้า ยึดตัวกับ เหล็กให้เรียบร้อยแล้วก็ พรุ่งนี้เราจะมาปัดใหม่ครับนะฮะเห็นไหมฮะ ยังไม่เดี๋ยวรอให้แห้งกว่านี้ก่อนนะครับ ก็จะมาทำการปัดให้เรียบร้อย ใครที่มาบางบาลครับก็วัดพิกุลโสคัน แวะเข้ามากราบพระนอนได้ครับพระนอนองค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มากเดี๋ยว วันต่อไปเราจะต้องปิดข้างบนนะครับ ก็ วันนี้ก็จะทำการปิดแผ่นหน้าเรียบร้อยครับ ยังเหลืออีกหลายส่วนที่เราจะต้องมาทำก็จะทยอยทำเพราะว่า องค์ใหญ่มากต้องปิดทีละส่วนทีละส่วนครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็วันนี้หวังว่า ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้มามีส่วนร่วมในการปิดแผ่นนาคในวันนี้ครับ ติดตามชมได้ คนร่วมทาง